รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนแม่ลูกในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์ พร้อมสารธรรมมีสไตล์ในรายการพุทธปัญญาภิรมย์เช่นเคยนะคะ
และตอนนี้ค่ะพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวัชระเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรกรุงเทพและอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยยังคงมีเรื่องความสำคัญของการศึกษามาฝากให้ทุกท่านได้พินิจกันต่อในช่วงนี้ธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
บางครั้งบางสิ่งบางอย่างท่านบอกว่าปัญญานั้นมีลักษณะ เหมือนการตัด หรือว่ามีลักษณะเหมือนความสว่าง ตามที่ มิลินทปัญหา หรือพระนาคเสนได้ อธิบายความแก่พระเจ้ามิลินไว้ พระนาคเสนอธิบายพระเจ้ามิลินว่า พระองค์ท่านคงไม่เคยเห็นคนเกี่ยวข้าว คนเกี่ยวข้าวเนี่ยเวลาจะเกี่ยวข้าวนั้นต้องบอกว่าใช้มือซ้ายเนี่ยรวบกอข้าว มือขวาเนี่ยถือเคียว การรวบเนี่ยนะหมายถึงการรวบรวมสังเคราะห์วิเคราะห์เรื่องต่างๆเอามารวมกัน มาวิเคราะห์กัน มาวิเคราะห์กันเสร็จเรียบร้อยก็สรุปเป็นประเด็นเรารวบไว้ แล้วเสร็จแล้วมือขวาเนี่ยถือเคียวก็ไปตัด การตัดนั่นคือปัญญาที่เราจะชูดว่าเรื่องนี้ ต้องทำแบบนี้สรุปยอดว่าสรุปเป็นประเด็นว่าเรื่องนี้ จะต้องดำเนินการแบบนี้อย่างนี้จะแก้ไขปัญหาแบบนี้แบบนี้อันนี้คือเป็นปัญญา ในปัญญาแปลว่าตัด เป็นการรวบรวมก่อน การรวบรวมวิเคราะห์และสังเคราะห์เหล่านั้น จะเทียบได้กับโยนิโสมนสิการคือพิจารณาโดยแยบคายก่อน แล้วก็ใช้ปัญญาคือความรู้เนี่ย ไปตัดในเรื่องเหล่านั้นคือวิเคราะห์เหล่านั้นสรุปเป็นประเด็นและก็ดำเนินการ อันนี้เรียกของว่าปัญญาในทางพุทธศาสนา ปัญญาอีก ความหมายหนึ่งก็คือ ปัญญาแปลว่าแสงสว่าง ดังที่ท่านทั้งหลายทำสมาธิอยู่เมื่อกี้ ปิดไฟ แล้วเสร็จเรียบร้อยออกจากสมาธิก็เกิดสว่าง ถ้าเราเป็นปัญญาเข้าใจในความแจ่มแจ้งของสิ่งทั้งหลายแล้วเนี่ย ท่านบอกว่า จะเกิดความรู้ความเข้าใจเมื่ออะไรมากระทบเมื่ออะไร มาทำให้พิจารณาจะเข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้ง ท่านผู้รู้นัก ปฏิบัติ หรือครูบาอาจารย์ท่านเคยเล่าให้ฟัง ว่าบางครั้งตอนเรียนหนังสือ ตอนอ่านหนังสือหรือหัวข้อธรรมะแต่ละอย่างละอย่าง ท่านบอกยังไม่แจ่มแจ้งยังติดขัดอยู่แต่เข้าใจในความหมาย แต่เรื่องที่จะติดขัดที่เดินต่อความเห็นแจ้งมันยังไม่มีเกิด ก็จะติดขัดไว้อยู่อย่างนั้นอ่านแล้วก็ติดขัดไว้อย่างนั้น แต่เมื่อลงมือประพฤติปฏิบัติที่ชัดเจน อย่างแจ่มแจ้งได้เรื่องของสมาธินี้เต็มที่แล้วเนี่ย รักษาศีลในข้อวัดปฏิบัติมาทำสมาธิจนจิตสงบเรียบร้อยแล้วเนี่ยแน่นแฟ้นเข้าแน่นแฟ้นแล้ว ท่านบอกว่าเมื่อจิตสงบเป็นสมถะแล้วเนี่ยยกจิตตัวนี้เข้ามาพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงแล้ว ท่านบอกว่าเมื่อยกพิจารณาตั้งแต่ร่างกายของเราเป็นต้นก่อน แล้วพิจารณาถึงสิ่งที่มากระทบอีก ท่านบอกว่า มันเหมือนกับสิ่งที่มากระทบแล้วเข้าใจอ่ะ แบบอะไรนะ แบบมีอะไรกั้นมากระดาษกั้นเนี่ย แล้วเสร็จแล้วมันเจาะรูความสว่างเข้าหาตัวเรา สิ่งทั้งหลายที่มันติดค้างอยู่เนี่ย บางทีมันมาเองมาเองแล้วก็พิจารณามันเข้าใจมันก็ออกเข้าใจมันก็ออกพิจารณาเข้าก็ออกพิจารณาเข้าก็ออก โอ้ความรู้มันเป็นอย่างนี้เองเนาะ มันมาเองเนาะ มันพิจารณาได้เองเนาะ มันไหลมาเทมาแบบบางองค์บางท่านท่านบอกว่าโอ้มาเนี่ยเหมือนฝนตกหาใหญ่เลย มันความปิติความอิ่มใจก็มาเกิดพร้อมเลย เห็นเข้าเข้าใจเห็นเข้าเข้าใจในสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเป็นปัญญาในทางพระพุทธศาสนา ดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับ ท่านผู้รู้ที่ประพฤติปฏิบัติที่ศึกษา ตามพื้นฐาน ของการพัฒนาความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ในทางพุทธศาสนาที่เราบอกว่ามีพื้นฐานเรื่องของศีลที่บริสุทธิ์เสียก่อน แล้วมาในเรื่องของ สมาธิคือจิตใจ พร้อมกับปัญญา ที่จะเป็นองค์สมบูรณ์ อันนี้อาตมากล่าวถึงในด้านธรรมะ แต่การศึกษาของ ของเราท่านทั้งหลายผู้ดำเนินวิถีชีวิต ที่จะไปประกอบวิชาอาชีพทั้งหลาย ในด้านสาขาวิชาต่างๆ จะเป็นภาษาศาสตร์คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์รัฐศาสตร์นิติศาสตร์อะไรก็หลายทั้งหลายแต่ก็ในส่วนหนึ่งที่จะต้องเป็นองค์ความรู้ที่จะต้องให้เกิดขึ้น ก็นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องศึกษา เพื่อดำเนินวิถีชีวิตในด้านนั้น ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ เราจะทำอย่างไรให้วิชาเหล่านี้เมื่อศึกษาแล้วเนี่ย ทำให้สังคมของเราได้อยู่ด้วยความร่มเย็นและก็เป็นสุข ด้วยการที่ศึกษาในวิชานั้นๆมาแล้วนี่ทำให้เกิด การที่เราจะมาร่วมการสร้างสรรค์ในสิ่งที่เป็นคุณแก่ตัวเองแก่ครอบครัว แต่สังคมแต่ประเทศชาติแต่องค์กรทั้งหลายทั้งปวงให้เกิดขึ้นได้ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่เราจะต้องมาช่วยกัน ดังนั้นเราผู้นับถือพระพุทธศาสนา เรามา นับถือพระพุทธเจ้าศึกษาธรรมะคำสั่งสอนของพุทธเจ้า เมื่อเราสืบทอดกันมาตามลำดับ เราก็ต้องมาศึกษาในสิ่งที่พุทธเจ้าทรงวางรากฐานหรือบุรพาจารย์ของเราได้วางรากฐานในเรื่องของการศึกษาธรรมะไว้ ในส่วนของ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ก็เช่นเดียวกันเป็นมหาวิทยาลัย ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาขึ้นตั้งแต่ปี 2436 คือ 130 กว่าปีมาแล้วเป็นมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนี้ ตอนนั้นก็เป็นการที่จะทำให้การค้นคว้า พระไตรปิฎกและการที่จะออกไปนำไปเผยแผ่ประมาณการในวัตถุประสงค์ก็พัฒนาการตามลำดับ มาเป็นสภาการศึกษามาเป็นมหาวิทยาลัยอยู่ในกำกับของรัฐ ดังนั้นเราจะทำอย่างไรให้การศึกษา ของมหาวิทยาลัยทางพระพุทธศาสนาเนี่ยครอบคลุม ในเรื่องของศีล สิกขาก็ดีในเรื่องของจิตตสิกขาก็ดีในเรื่องของปัญญาสิกขาก็ดี ก็เลยอยากจะเจริญพรเชิญชวน ทำความเข้าใจร่วมกันว่าเราจะศึกษาในทางพระพุทธศาสนาตรงนี้ให้อย่างไร ในด้านของ การศึกษาของพระสงฆ์เราก็เห็นชัดเจนว่า พระสงฆ์เราทุกวันนี้ ก็เข้ามาบวชน้อยลง การเกิดก็น้อยลง มหาวิทยาลัยก็มากขึ้น คนที่จะมาเรียนก็น้อยขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะเราจะทำอย่างไรให้เกิดมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในเรื่องของศาสนาทายาท มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยพุทธศาสนาผู้บริหาร ตั้งแต่สภามหาวิทยาลัยซึ่งมีเจ้าประคุณสมเด็จพระวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ท่านทรงวางแนวทางว่าเราจะน้อมนำธรรมะของพุทธเจ้าและหาวิธีการแนวทางของพุทธเจ้าในการเข้าไปศึกษาและนำออกมาเผยแผ่พุทธศาสนาให้เจริญได้อย่างไร อันดับแรกก็คือว่า เราจะต้องจัดตั้งให้เป็นมหาวิทยาลัย ที่เป็นกลุ่มของมหาวิทยาลัยที่จะให้ปัญญากับศีลธรรมแก่ผู้คนในโลกให้ได้ ไม่ใช่เป็นมหาวิทยาลัยในกลุ่มที่สร้างนวัตกรรมในเรื่องของเทคโนโลยีอะไรทั้งหลายทั้งปวงเราไม่สามารถไปอย่างนั้นได้อยู่แล้วเราจะทำยังไงให้คุณธรรมกับศีลธรรมให้เกิดขึ้น แก่ผู้คนทั้งหลายทางด้านจิตใจนะ จะทำยังไง เพราะเรามีคำสอนของพุทธเจ้าอยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้นนี่คือเป็นหลักการใหญ่ที่เราจะต้องทำ ซึ่งบัดนี้เราก็ได้รับ การประกาศจากกระทรวงอุดมศึกษาเรียบร้อยแล้วถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยในกลุ่มของให้ปัญญากับศีลธรรมแก่ผู้คน อาตมายอมรับว่าการศึกษาของพระสงฆ์นั้นเราไม่ได้รับโอกาสเต็มที่ ยกตัวอย่างของอาตมาเป็นต้น เราบวชจากต่างจังหวัดไม่มีโอกาสที่เราเรียนเรามาบวชถึงมาได้เรียน เราก็ไม่ได้เรียนตั้งแต่ประถมนะป.1 ถึงป.6 นี่ก็ไม่เรียนเต็มที่อ่ะ เมื่อเข้ามาบวชแล้วม.1 ถึงม.6 เราก็เรียนทางด้านธรรมะเรียนปริญญาธรรมเราก็ไม่ได้เรียนเต็มหลักสูตรเต็มที่ ภาษาอังกฤษคณิตวิทยาศาสตร์เราก็ไม่ได้เรียนเต็มที่เราก็เรียนทางด้านบาลีมา ดังนั้นวิชาการทั้งหลายพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ที่พื้นฐานของการศึกษาของคนทั่วไปเนี่ย เราก็จะไม่มีโอกาสเข้ามาศึกษาตรงนี้เต็มที่ ดังนั้นพื้นฐานของเราจึงขาด ดังนั้นถ้าจะเป็นวิชาการของการเรียนการสอนของการจัดหลักสูตรของการวางแผนของการอะไร ต้องยอมรับว่าพระท่านขาด จะต้องอาศัยญาติโยมทั้งหลายมาช่วยกันในการวางแผน ในการจัดการเรื่องการศึกษา ดังนั้นเราจึงมองภาพว่าเราจะทำอย่างไรให้พระท่านมีการศึกษาที่ดีและมีการ ได้เรียนหนังสือให้เต็มที่ ดังนั้นเมื่อทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยโดยเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชท่านทรงประทานทุนเรื่องการศึกษาเนี่ย ท่านปรารถนาที่อยากจะให้พระเณรไปเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกทางต่างประเทศ แต่ว่าเราติดต่อเราประสานงานไปทุกที่แม้แต่ที่อังกฤษก็ดีอเมริกาก็ดีอยากจะให้ไป ท่านบอกว่าให้ไปเรียนหนังสือ ส่งเสริมให้ไปเรียนเต็มที่ทางด้านพระพุทธศาสนาภาษาอังกฤษหรือบริหารการจัดการศึกษาได้ ให้ไปเรียนให้ได้แล้วให้กลับมาเอาวิชาความรู้เทคนิควิธีการสอนการสร้างหลักสูตรให้มา แต่ท่านบอกว่าขออย่างหนึ่ง แต่ว่าต้องเชิญชวนชาวต่างชาติเหล่านั้นหรือเพื่อนทั้งหลายเนี่ยให้มาศึกษาพระพุทธศาสนาในประเทศของเรา เพราะเราเป็นประเทศพระพุทธศาสนาอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นมหาวิทยาลัยจึงดำเนินการในสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ตอนนี้เรามีโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยที่ด่านซ้ายในเรื่องของให้การศึกษา คือคล้ายๆกับเป็นโรงเรียน อะไรนะเขาเรียกอยู่ประจำ เราให้เด็กจบป.6 ก็มาบวชแล้วก็อยู่กับเราตลอดเวลาม.1 ถึงม.6 เราก็ดูแลตลอดทุกอย่างค่ากินค่าอยู่ค่าอะไรเราก็มีหลักสูตรพิเศษของเราเป็นโรงเรียนสาธิตต่างหาก เพื่อจะให้บ่มเพาะ พระเณรเหล่านี้ให้มีการศึกษาพื้นฐานให้เต็มที่และต่อไปที่จะ ให้มีการศึกษาในระดับสูง หลังจากนั้นก็จะมาต่อในทุนของสมเด็จพระสังฆราชระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัย ซึ่งเจ้าพระคุณสมเด็จท่านก็มอบทุนไว้ให้สำหรับปริญญาตรี ก็จะเรียนภาษาอังกฤษ พระองค์ท่านปรารถนาเรื่องของภาษาอังกฤษอย่างมากเขาให้พระเณรให้เรียนเพราะต่อไปในภายภาคหน้า พระสงฆ์จะต้องไปออกไปเผยแผ่ระดับนานาชาติให้ได้ประมาณอย่างนั้น ภาษาจีนด้วยใช่ภาษาจีนด้วยภาษาจีนด้วยถ้ายิ่งไปคุยกับพระองค์เนี่ยก็จะภาษาจีนด้วยนะ <laughs> อันนี้ด้านหนึ่งที่พระองค์มองกว้างว่าต่อไปเนี่ย การเผยแผ่พระศาสนาหรือการศึกษาเนี่ย ถ้าศาสนาทายาทของพระพุทธเจ้าถ้าไม่มีความรู้ด้านนี้ ก็จะการเผยแผ่ก็จะลำบากขึ้นอะไรขึ้น การจัดการศึกษาของพระ ก็จะเป็นการที่ไม่พัฒนาการขึ้น ดังนั้นอาตมาจึงเจริญพรว่าเรื่องการศึกษาของพระสงฆ์นั้น เราจึงจำเป็นที่จะต้องฟื้นฟูเรื่องการศึกษา เมื่อพระเราไม่ได้รับโอกาสที่เต็มที่แต่ว่าเราก็ได้รับโอกาสจากญาติโยมเต็มที่นะ แต่ว่าเป็นกระบวนการเนาะต้องบอกว่าเป็นขั้นตอนที่เรายังไม่ชัดเจน ดังนั้นมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยได้ดำเนินการเรื่องการจัดการศึกษาเนี่ยให้ความสำคัญต่อการศึกษากับศาสนทายาท ผู้สืบทอดพระศาสนา ตอนนี้เราได้เริ่มแล้ว ที่โรงเรียนสาธิตนั้น12 ปี 13 ปีมานี้มีปริญญาธรรม9ประโยคเกิดขึ้นประโยค7ประโยค8ตามมาอีก และท่านทั้งหลายเหล่านั้นจบเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็มาต่อระดับปริญญาตรีที่จะมาสืบทอดพระศาสนาของเราได้อีก จะต่อไปคงจะเป็นระดับปริญญาโทปริญญาเอกได้อีก ดังนั้นสิ่งนี้เราถือว่า เราเป็นการสร้างศาสนาทายาทที่จะสืบทอดพระศาสนา ที่จะเป็นการเผยแผ่พระศาสนาส่วนหนึ่ง ที่จะเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองพระสังฆาธิการมีเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลอำเภอจังหวัด ที่จะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตก็ส่วนหนึ่งที่เราทำกันดำเนินการ ดังนั้นจึงเจริญพรแจ้งกับท่านทั้งหลายว่า สิ่งเหล่านี้ทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยได้ดำเนินการ และพร้อมที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของสถาบันกรรมฐานศึกษา ที่จะให้การจัดการเรื่องอบรมกรรมฐานในการทำสมาธิเพื่อจะให้มวลรวม ของผู้คนทั้งหลายหันเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรม ตามองค์ธรรมที่ครบถ้วนและบริบูรณ์สมบูรณ์ไม่ขาดด้านใดด้านหนึ่ง ซึ่งอาตมาคิดว่าการให้การศึกษานั้นบางทีบางอย่าง เราขาดตัวใดตัวหนึ่งของธรรมะไปไม่ครบถ้วนบริบูรณ์ บางทีมันเป็นปัญหา บางทีเรามีลูก ที่ปรารถนาที่จะให้เรียนหนังสือเราก็ส่งเรียนเต็มที่ ปรารถนาอยากจะให้เรียนด้านนี้ด้านนี้ บางครั้งความปรารถนาเป็นความปรารถนาของพ่อของแม่อยากจะให้ลูกเรียนนี้ แต่บางครั้งลูกก็ ไม่มีความอะไรนะเขาเรียก ไม่มีพื้นฐานของด้านนี้หรือไปต่อไม่ได้ก็จะต้องบังคับบ้างอะไรบ้างไอ้สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นปัญหาต่อไป บางครั้งปรารถนาที่จะให้เรียนระดับสูงแต่บางครั้งก็จะขาดความเป็นวัฒนธรรมไทยความเป็นโบราณประเพณีพื้นฐานหรือวัฒนธรรมที่ตัวเองที่นับถือเรื่องของพุทธศาสนาก็จะขาด เยาวชนของเราก็จะขาดในสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นอาตมาในนามมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ก็ฝากว่าการศึกษา เป็นการพัฒนาบุคคลที่ให้เกิดความสมบูรณ์ที่แท้จริงตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้า การศึกษาถ้าเป็นทางโลกนั้นก็เป็นการศึกษาที่ศึกษา ทำให้เกิด ภาวะของความ เป็นจริงที่เกิดขึ้นในสังคมที่ศึกษาเฉพาะด้านนั้นๆให้เก่ง พร้อมกับมีคุณธรรม พร้อมกับมีจรรยา เมื่อมีวิชาแล้วจะต้องมีจรรยา จรรยาความประพฤติประกอบในบุคคลนั้นๆ ก็จะทำให้บุคคลนั้นๆเป็นคนที่มีความสมบูรณ์ ท่านบอกว่าเรียนเก่งไม่ใช่ ต้องเรียนเก่งแล้วต้อง ให้อยู่กับในสังคมสามารถพัฒนาสังคมไปได้ด้วยกันนั้นเป็นสิ่งที่ เป็นความเจริญและความรุ่งเรือง ในหลักธรรมของพระพุทธเจ้าตลอดถึงสังคมทั้งหลาย ดังนั้นในวันนี้ อาตมาได้มากล่าวถึงธรรมะ เป็นเรื่องที่พอสมควรกับการศึกษา ซึ่งให้หัวข้อว่าความสำคัญของการศึกษานั้นถือว่าเป็นเรื่องกว้างเรื่องใหญ่ การคุยกันนี่ก็เรื่องยาวทีเดียวการศึกษา แต่ว่าจะมุมมองของการศึกษาว่าเราจะทำอย่างไรให้การศึกษานั้น เป็นไปได้ด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันความอบอุ่นใจ บางครั้งเราเห็นการศึกษาเราก็มองของคนอื่นประเทศคนอื่นว่า ประเทศนี้ระดับนี้ประเทศนี้ระดับนี้ทำไมของเราต่ำกว่าใคร บางทีเรามองถึงจุดนั้นแต่ไม่ได้มองดูพื้นฐานของผู้คนในการดำเนินวิถีชีวิตอาตมาก็ยังขาดอยู่ แต่เราไม่ต้องไปโทษใครเรามามองดูตัวเรา มองดูครอบครัวเราดูลูกหลานของเราเป็นยังไงบ้างอะไรถ้าเรามาช่วยกันพิจารณาพื้นฐานของครอบครัวเราที่มีลูกหลานเราเป็นยังไงการศึกษาเป็นยังไง เราให้ความอบอุ่นแก่ลูกหลานบุตรหลานเรายังไง เราให้การศึกษากับบุตรหลานของเราอย่างไงครบถ้วนบริบูรณ์ดีไหม ให้เขาเป็นตัวของตัวเองไหมให้เขามีอิสระในการศึกษาไหม พร้อมที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้ไหม พร้อมที่จะแนะนำส่งเสริมไหม ไม่ใช่จะเป็นการบังคับอย่างนี้เป็นต้น อาตมาคิดว่าการศึกษาของเราก็จะเจริญรุ่งเรือง ดำเนินไปสู่ความเรียบร้อยและดีงาม ดังนั้นในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดี ที่อาตมาได้มาคุยมาเจอมาพบกัน มาทำความเข้าใจในการศึกษา ก็ขอเจริญพรอวยพรแก่ท่านทั้งหลายที่ได้มารับฟัง ในวันนี้จงประสบความสำเร็จ ในการศึกษา ชีวิตของตนเองให้มีความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิด
เชื่อว่าจะทำให้ทุกท่านเข้าใจในความสำคัญของการศึกษาได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะคะ และช่วงหน้ายังมีอีกสาระน่าสดับที่คุณแม่ปรางรัตน์นำมาฝากไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงธรรมาภิวัฒน์
วันนี้ปรางรัตน์มีคำชี้แนะน่าสนใจมาฝากจากท่านเจ้าอาวาสวัดไทรงามจังหวัดเพชรบูรณ์ว่าด้วยเรื่องทุกข์เกิดจากไหน อยากรู้แล้วใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ลำดับต่อไปจะพูดถึงเกี่ยวกับทุกข์ ความทุกข์ของคนเรานี้ก็ เกิดมาก็ต้องได้รับด้วยกันทั้งนั้นความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ล้วนแล้วแต่เป็นทุกข์ทั้งนั้นเราเกิดมาอย่างเรา เกิดมาแล้วเราต้อง ทำกระทำในสิ่งที่ เป็น บาปเป็นอกุศลก็ทำให้จิตใจของเราเศร้าหมองเกิดความทุกข์ได้แต่ถ้าเราทำในสิ่งที่ดีใจของเรามีปิติเบิกบานก็ทำให้เรามีความสุขเพราะฉะนั้น ทุกข์อยู่ที่ใจของเราสุขทุกข์อยู่ที่ใจไม่ใช่หรือถ้าใจถือก็มีทุกข์ไม่สุขใสใจไม่ถือก็มีสุขไม่ทุกข์ใจเราอยากได้ความสุขหรือทุกข์นาถ้าเราอยากได้ความสุขเราก็ต้องปล่อยวางในสิ่งที่ อย่าไปยึดมั่น ในตัวตนว่าตัวเรานี้ ต้อง มีสิ่งที่ทำให้จิตใจของเราเศร้าหมองได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปล่อยวางท่านบอกว่าไม่ยึด ไม่ถือไม่ทิ้งแต่จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคนเราเกิดมาก็ต้องล้วนแล้วแต่มีหน้าที่ด้วยกันทั้งนั้นนะเป็นเกิดมามีเป็นลูกนะก็ต้องทำหน้าที่ของลูกเกิดมาเป็นพ่อเป็นแม่ก็หน้าที่ของพ่อของแม่ให้ดีแล้วก็เป็นรับราชการหรือว่าทำหน้าที่อะไรก็ต้องทำให้ดีแต่ถ้าเราทำไม่ดีนะก็มีความบกพร่องขึ้นมาก็จะทำให้เราเกิดทุกข์ได้นะแล้วนอกจากนั้นก็เป็นทุกข์ที่จรมานะหรือว่าสภาวะทุกข์ทุกข์ที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเรา สภาวะทุกข์นี่คือความแก่ความเจ็บความตายทุกข์ที่จรมาอย่างเราได้รับ ความตำหนิติฉินนินทาเกิดมาเราก็ต้องได้รับนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปล่อยวางให้ได้เมื่อเราเกิดมาเราได้อยู่กับโลกก็เรียกว่าโลกธรรมโลกธรรมนั้นก็คือมีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศมีสรรเสริญก็มีนินทามีสุขก็ต้องมีทุกข์ประปนคลุกเคล้ากันไปเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในโลกธรรมนั้นเราก็จะไม่เกิดความทุกข์ในจิตใจของเราเราปล่อยวางได้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ให้เราได้ มีความปล่อยวางไม่ยึดไม่ถือไม่ทิ้งแล้วก็ทำหน้าที่ของเราหน้าที่การทำหน้าที่นั่นแหละเป็นการประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่ต้องไปยึดถือกับสิ่งที่ ตัวตนของเรามากเกินไปเพราะความแก่ความเจ็บความตายนั้นมีอยู่ด้วยกันทุกคนถ้าเราไปยึด มากก็ทุกข์มาก เราไม่ยึด ไม่ถือเราก็ไม่ทุกข์เพราะฉะนั้นให้เราได้ประพฤติปฏิบัติโดยการปล่อยวางใจของเราก็จะว่างจากความทุกข์นั้นๆสามารถที่จะเข้าสู่ใน จิตที่ บริสุทธิ์สะอาดเข้าสู่พระนิพพานได้ ก็ขอ อธิบายเพียงย่นย่อแค่นี้
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสาระต่างๆที่ทางรายการนำเสนอไปจะช่วยให้ทุกท่านมีความสุขกับทุกวันของชีวิตนะคะ
และกลับมาพบกับเป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ได้ใหม่ในเช้าวันเสาร์และอาทิตย์หน้า ธรรมรักษานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ